ตอนแรกก็มั่นใจมากเลยค่ะว่าตัวเองจะตัดคลิปแล้วก็พากย์เสียงทันแต่ที่ไหนได้ผ่านมาสองวันยังทำไม่เสร็จเลยค่ะทุกคนแต่ละวันโบมีเรื่องให้ทำเยอะมากนี้ก็เป็นคลิปแรกที่ยาวที่สุดตั้งแต่ทำคลิปมาแล้วค่ะความยาวของคลิปก็ยาวมากเกือบหกนาทีแน่ใจเลยค่ะว่าจะมีใครดูคลิปนี้จบหรือเปล่าถ้าดูคลิปนี้จบก็อาจจะมีพละกำลังลุกขึ้นมาทำงานบ้านก็ได้ค่ะอันนี้มุมและสิ่งของภายในบ้านเปลี่ยนไปเยอะมากล่าสุดก็เพิ่งได้โต๊ะเครื่องแป้งชิ้นแรกในชีวิตมาอันนี้ก็ได้มุมที่จะจัดวางน้องเรียบร้อยแล้วค่ะจอตั้งไว้บริเวณหน้าต่างเพราะว่าบริเวณนี้แสงสวยมากตอนนี้โต๊ะรีวิวสินค้าของโบก็เริ่มจะล้นบ้านแล้วค่ะทุกคนโต๊ะทำการบ้านของระดาตัวเดียวก็กินพื้นที่ไปเยอะมากแล้วค่ะอันนี้รู้สึกอยากจะมีเงินทำห้องใต้ถุนบ้านเร็วๆจะได้ย้ายสิ่งของทุกอย่างเอาไปไว้ใต้ถุนบ้านช่วงนี้ขายของไม่ค่อยได้เลยค่ะทุกคนอาจจะเป็นเพราะว่าโบไม่ได้ลงคลิปบ่อยเหมือนเดิมใบนี้จะพยายามมาลงคลิปให้บ่อยขึ้นเหมือนเดิมแล้วค่ะคนตอนแรกก็ตัดสินใจว่าจะเอาโต๊ะตัวนี้ตั้งไว้แบบนี้แต่ยิ่งพอมองยิ่งรกค่ะทุกคนไม่มีทางเดินเลยแถมชิ้นถัดไปก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าอีกเป็นการทำงานบ้านที่คิดหนักมากเลยค่ะวันนี้ย้ายมุมนั้นจัดมุมนี้ก็ไม่โดนใจที่ทำงานบ้านจริงๆก็ปาไปเกือบสามชั่วโมงเลยค่ะทุกคนแต่โบพยายามตัดคลิปออกให้น้อยที่สุดแล้วก็เร่งความเร็วของคลิปให้อยู่ในระยะเวลาประมาณห้านาทีแต่ก็อาจจะมีบางช่วงที่ทุกคนไม่เห็นเพราะว่าโทรศัพท์โบมันดับไปเองค่ะทุกคนเพราะว่าเครื่องร้อนตั้งแต่ทำคลิปมาวันนี้เป็นวันแรกเลยค่ะที่โทรศัพท์น็อกจะเป็นเพราะว่าโบใช้ถ่ายงานบ่อยบวกกับบรรยากาศร้อนนี่ก็เริ่มย้ายเครื่องสำอางไปไว้บนตู้ตัวใหม่เหมือนชั้นวางเครื่องสำอางหมุนได้ก็จะเอาไว้ใช้เก็บของที่หยิบใช้บ่อยๆจะมีพวกเซรั่มพวกกันแดดบลามน้ำหอมใช้งานจะได้หยิบใช้ง่ายๆไม่ต้องคอยเปิดลิ้นชักค่ะคนโบอยากรู้ว่าตอนนี้น้ำชงของยูมิเขามีเก็บสะสมซองแลกโทรศัพท์หรือเปล่าว่าโบซื้อกินเองมาเยอะมากเลยค่ะทุกคนนี่เลยค่ะกลัวไม่เชื่อเอาซองมายืนยันบรรยากาศร้อนๆบวกท้องว่างแบบนี้ต้องชงยูมิผสมน้ำเย็นแบบนี้เท่านั้นค่ะทุกคนก็จะผสมน้ำเย็นกินตอนท้องว่างแบบนี้เป็นประจำเลยค่ะแต่หลักๆเลยก็คือจะกินหลังตื่นนอนตอนเช้าเพราะว่าจะเป็นช่วงที่ท้องว่างพอดีค่ะไม่ได้อยากเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์นะคะทุกคนแต่ว่าอยากสะสมไปแลกโทรศัพท์เครื่องใหม่ถ้าใครรู้ว่ามีสะสมแลกโทรศัพท์แจ้งโบได้นะคะทุกคนนี้ก็คือทานเองไม่มีสปอนเซอร์แบบล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะตอนนี้ก็กำลังทำความสะอาดโต๊ะทำการบ้านของระดาโต๊ะทำการบ้านของระดาฝุ่นจะเยอะมากเลยค่ะทุกคนจะเป็นเพราะว่าลิ้นชักแล้วก็ช่องเขาเยอะบวกกับพวกอุปกรณ์การเรียนเครื่องเขียนเยอะด้วยค่ะใครที่ตามหาพิกัดโต๊ะทำการบ้านแบบระดาดูพิกัดได้ที่ playlist หน้าช่องที่โบปักไว้เลยค่ะมีรีวิวสินค้าที่โบลงไว้เยอะมากเลยค่ะในคลิปจะเป็นโต๊ะสีฟ้าขนาดหนึ่งร้อยเซนนะคะที่ให้เลือกหลายขนาดแล้วก็หลายสีมากเลยค่ะทุกคนสีขาวสีไม้สีชมพูมีหมดเลยค่ะว่าตอนนี้สีฟ้าขายดีมากสินค้าหมดบ่อยมากเลยค่ะทุกคนแต่ใช้โต๊ะทำการบ้านตัวนี้มามีข้อเสียเพียงข้อเดียวค่ะนั่นก็คือเราต้องเอามาประกอบเองแค่นั้นเลยค่ะทุกคนตอนนี้ก็เปลี่ยนมุมทำงานมุมใหม่อีกแล้วค่ะเพราะว่าถ้าตั้งโต๊ะแบบนี้ไม่มีทางเดินแน่นอนย้ายของสะสมไปเก็บไว้บนหลังตู้เสื้อผ้าแทนก็จะย้ายโต๊ะตัวนี้ออกมาให้ตั้งอยู่แบบนี้ค่ะตั้งแบบนี้บริเวณก็จะกว้างขึ้นแต่ปัญหาก็คือเปิดตู้เสื้อผ้าไม่ได้ค่ะทุกคนปัญหาในการทำความสะอาดบ้านวันนี้คือเยอะมากแต่ไม่เป็นไรค่ะเราต้องหาทางออกให้ได้อันนี้ก็โชคดีหน่อยค่ะทุกคนเพราะว่าสามีมาเอาลูกไปดูแลแทนเพราะว่าเห็นโบบ่นว่าอยากถ่ายคลิปทำความสะอาดบ้านมาหลายวันแล้วบวกกับเขารับสภาพบ้านตอนต้นคลิปไม่ได้ค่ะทุกคนโบก็จะย้ายตู้เสื้อผ้ามาไว้แบบนี้แทนนะคะจะได้เปิดตู้เสื้อผ้าได้ค่ะจะเสร็จแต่ละอย่างนะคะทุกคนต้องเคลื่อนย้ายของบ่อยมากส่วนสติกเกอร์ที่ติดไว้บนผนังบ้านก็เริ่มจะหลุดแล้วค่ะทุกคนมีสติกเกอร์ตัวไหนที่ติดแน่นๆกว่านี้ไหมคะทุกคนแนะนำโบได้นะคะสติกเกอร์สีขาวเข้าไปแล้วทำให้บ้านดูโล่งแล้วก็กว้างม มากๆเลยค่ะแต่ข้อเสียคือติดไม่ค่อยแน่นค่ะทุกคนหลุดตลอดเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะสามารถกันฝนสาดได้หรือเปล่าเพราะว่าบ้านของโบมันมีช่องลมแบบที่ทุกคนเห็นเลยค่ะเวลาฝนตกก็คือสาดเข้ามาเปียกหมดเลยทำความสะอาดบ้านแต่ละทีต้องขนขยะไปทิ้งเยอะมากส่วนมากก็จะเป็นกล่องพัสดุแล้วก็เศษกระดาษค่ะทุกคนของชิ้นไหนที่มันพังหรือว่าไม่ได้ใช้แล้วก็จะเก็บทิ้งให้หมดเลยค่ะแต่ส่วนมากก็จะเป็นสินค้าที่เอาไว้ทำคลิปรีวิวค่ะและของบางอย่างถ้าจะเก็บทิ้งก็รู้สึกเสียดายแต่ถ้าไม่เก็บทิ้งก็ทำให้รกบ้านเฉยๆค่ะทุกคนนี้ก็เลยตัดสินใจเก็บทิ้งให้หมดเลยค่ะก็จะเก็บไว้แต่ของที่จำเป็นต้องใช้จริงๆเท่านั้นทุกคนอยากจะบอกว่าการทำอาชีพนายหน้ามันไม่ได้สบายเลยนะคะบางคนอาจจะมองว่าแค่ถ่ายคลิปลงรีวิวสินค้าก็ได้เงินจริงๆแล้วมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเลยค่ะทุกคนจะได้เงินเข้าบัญชีแต่ละบาทไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะส่วนตัวของโบก็ทำมาเกือบจะสองปีแล้วนะคะยอดขายตอนนี้ก็มีขึ้นมีลงบ้างค่ะได้มาวันละร้อยสองร้อยก็ดีกว่าทั้งวันเราหาไม่ได้สักบาทเราก็มองคนที่สำเร็จเอามาไว้เป็นแรงบันดาลใจไอดอลในการหาเงินของโบตอนนี้ก็คือพี่นิว เอ็น บี ค่ะทุกคนเพราะว่าพี่เขาหาเงินปลดหนี้จากการทำนายหน้าครอบครัวของโบก็เป็นครอบครัวที่มีหนี้มีสินนะคะทุกคนตอนนี้ก็มาทำนายหน้าทั้งตัวโบเองแล้วก็ตัวสามีเลยค่ะต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกๆคนเลยนะคะที่คอยกดสินค้าจากช่องของโบไม่มีทุกคนก็ไม่มีโบในวันนี้ค่ะมีเงินซื้อนมซื้อของใช้ให้ลูกไปโรงเรียนก็เป็นเงินจากที่ทุกคนกดสั่งซื้อของในช่องของโบเลยค่ะล่าสุดก็เพิ่งถอนเงินไปซื้อของมาทำหลังคาหน้าบ้านเพราะว่าเวลาฝนตกหน้าบ้านโบเปียกมานานหลายปีแล้วค่ะตอนนี้ก็ทำหลังคาหน้าบ้านเสร็จแล้วเรียบร้อยตอนต่อไปก็คงจะเป็นการหาเงินปลดหนี้ค่ะถ้าไม่มีหนี้ไม่มีสินแล้วชีวิตก็คงจะดีขึ้นกว่านี้ค่ะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ชีวิตของโบก็ถือว่าดีขึ้นกว่าตอนที่เป็นชาวสวนไม่ต้องคอยหอบลูกไปสวนยางหลังเลิกเรียนก็ยังทำงานหนักเหมือนเดิมค่ะแล้ววันกว่าจะได้พักก็ดึกมากๆเลยค่ะทุกคนทั้งอาชีพแม่อาชีพภรรยาอาชีพแม่ค้าแล้ววันกว่าจะผ่านไปได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะตอนนี้ก็ทำความสะอาดมาที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะทุกคนเหลือเก็บเศษโฟมเก็บเศษขยะต่างๆลงไปทิ้งคืนก็คืออยู่กันแบบสภาพตอนต้นคลิปเลยค่ะทุกคนเพราะว่าเราจะเก็บไว้ถ่ายคลิปทำความสะอาดบ้านให้ทุกคนดูแล้ววันนี้ก็จะเป็นวันที่สองแล้วนะคะที่ทำการตัดต่อคลิปทำความสะอาดบ้านจำได้ว่ามีคนมาคอมเมนต์ว่าอยากดูห้องครัววันนี้ก็จะพาทุกคนไปดูห้องครัวของโบด้วยค่ะห้องครัวของโบก็จะสภาพประมาณนี้เลยค่ะทุกคนส่วนห้องครัวก็ออกแบบกันสองคนกับสามีค่ะเป็นห้องครัวบ้านๆเล็กๆเอาไว้ประกอบอาหารมาก็จะเป็นมุมนั่งเล่นบริเวณหน้าบ้านของโบนะคะส่วนใหญ่ก็จะไว้ให้น้องทิวเขานอนค่ะช่วงกลางวันเวลาหน้าร้อนนอนบนนี้ไม่ได้นะคะทุกคนหลังคาต่ำบรรยากาศโคตรร้อนเลยค่ะตอนนี้เราก็ทำความสะอาดบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนภาพก็คือแตกต่างจากตอนต้นคลิปมากๆในห้องนอนในห้องครัวก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วเรียบร้อยตอนนี้ก็คงเป็นเวลาของการนั่งพักแล้วค่ะทุกคนไว้เจอกันคลิปทำความสะอาดบ้านคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะตอนนี้ก็ขอตัวไปพักก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย